ชีสี่หมื่นครับ
สี่หมื่นครับจากใครครับผม
ก็จากนาวุธแล้วก็นาวุธชิปปิ้งแล้วก็นานาชูทางด่วนด้วยครับ
ชูทางด่วนอ่าที่เป็นน้องกับ
แล้วก็ทีมงานนาชูด้วยครับ
อาชูกับที่มุมเลยนี่นะ
ครับ
เอาดิ
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้เนาะ
ก็ชนะครับ
ชนะสบายสบายเลย
สบายสบายครับ
มันยากไหมวันนี้เกม
ก็ไม่ยากครับ ไม่กดดันด้วยครับวันนี้
ไม่กดดันนะเรามั่นใจช่วงยกไหนครับผม
ครับ ก็ หลายๆยกต้นยกสามขึ้นยกสาม
ตอนยกสามก็คือเรามั่นใจแล้ว
ครับ
อืมคิดว่าเราได้อาวุธไหนวันนี้
มีแผลแตก
ครับมีแผลแตกครับ ก็ได้ลูกมวยได้ได้ทุกอย่างครับ
อืม โดนอะไรเนี่ย
ก็ไปพลาดโดนสองนิดหน่อย
โดนศอกช่วงไหน
ก็ยกสาม
โอ้
น่าจะยกสาม
ช่วงที่โดนนี่มันเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ก็แต่ก็ไม่กังวลอะไรครับ
ไม่ได้กังวลอะไรไม่ได้มีอาการอะไร
ครับ
อืม
พูดถึงคู่ชกแล้วหน่อยครับ วันนี้มีสร้างความลำบากใจอะไรให้กับเราบ้าง
ก็ไม่ลำบากใจเท่าไหร่ครับ
มั่นใจยกไหนวันนี้
ก็มั่นใจตั้งแต่ก่อนต่อยด้วยครับ มั่นใจมาเต็มร้อยครับวันนี้
วันนี้มั่นใจเพราะอะไร
ก็ก็ น้ำหนักมันก็ทำไม่มากด้วยครับ แล้วก็ซ้อมเต็มที่ครับ
แล้วก็ชื่อชั้นเราก็ดูดีกว่านะเหมือนกับรุ่นรุ่นน้องนี่ขึ้นเพดานเราวันนี้ครับผม
ใช่ครับ ครับก็ยังไม่ผ่าน
อ่าใช่ไหมสกัดไว้ก่อนนะ
ครับ
เป็นไงน้ำหนักของเราน้ำหนักนี้
ก็น้ำหนักนี้ก็บายบายครับต่อยก็
สบายสบาย
ไม่ไม่ปลิวด้วยครับน้ำหนักนี้
อืม
พอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
ก็พอใจครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณนาชูและทีมงานนาชูและนาวุฒิชิปปิ้งด้วยครับ
อ่ะฝากเอฟ
ก็นาเล็กนาคอนศรีด้วยครับ
ครับผมอ่ะฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามไฟต่อไปหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามไฟต่อไปครับ ให้แข็งแรงกว่านี้ครับ
โอเคครับผมยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมสตูดิโอนะครับ